โอเค สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ แรดรีวิวนะคะ ในส่วนของวันนี้นะคะ Boongkie เนาะได้มี สินค้าดีๆมานำเสนออีกเช่นเคย แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นขนมปังมันม่วงนะคะของvictoriaนะคะ เนาะแล้วก็ อันนี้ก็คือเราจะไม่ได้ค่าโฆษณาใดๆทั้งสิ้นเลยเนาะแต่ว่าเราเห็นว่ามันเป็นสินค้าที่ค่อนข้างที่จะแบบอร่อยแล้วก็ขายดีเนาะอันนี้เราก็เป็น 7-Eleven อันนี้ต้องบอกกันดราม่าก่อนว่าเราไม่ได้ค่าโฆษณาใดๆทั้งสิ้นนะคะแต่ว่า เรายินดีที่จะรีวิวแล้วก็ คือบอกว่า เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นอาหารใน 7-Eleven ที่กินแล้วแบบ อยู่ท้องนะคะแล้วก็ สามารถแบบสำหรับตอบโจทย์สำหรับคนที่มีเวลาน้อยเร่งรีบนะคะโดยที่แบบว่าไปซื้อแล้วก็ให้เจ้าหน้าให้พนักงานเซเว่นเนี่ยอุ่นให้เลยนะคะจะมีเป็นอันนี้จะเป็นข้าวไข่ข้นไก่โดน ไข่ข้นไก่นะคะอันนี้ เนาะแล้วก็ อันนี้จะเป็นไข่ตุ๋นซีพีรสไก่สับแล้วก็จะมีเป็นสาหร่ายญี่ปุ่นนะคะของ อันนี้เป็นสาหร่ายญี่ปุ่นของ Easy Go นะคะนี่ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนอื่นจะมาขอรับประทานเป็นขนมปังvictoriaก่อนซึ่ง อันนี้ซื้อจากอเมซอนนะคะในปั๊มปตทที่บ้าน นะคะอันนี้จะเป็นมันม่วงนะคะเดี๋ยวลองชิมให้ดูก่อนว่ารสชาติเป็นยังไงเนาะ หอมมันมาก มีลูกเกด หอมมันม่วงหวานลูกเกดอ่ะ รสชาติดีมาก เดี๋ยวเอาให้ดูเลย ว่าแบบเป็นยังไง นี่นะ คือมันอร่อยมากฉันจะบอกไปเลย ต่อมา สาหร่ายญี่ปุ่น นี่ ให้ดูนะ ไข่ข้นไก่นะจ๊ะของญี่ปุ่นเนาะ ใส่ ไข่ตุ๋นซีพี ตามด้วย สาหร่ายญี่ปุ่นของอีซี่โกนะจ๊ะ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป นี่นะ ดูฉันรับประทาน ดูฉันรับประทานนะ นี่ ดีมากๆ ไข่ตุ๋น
Lately, I've been lying to myself. No, I need to get some help. Hoping you could save me, baby. Put our pictures on the shelf. Swore I'm over you, oh well, it's not that easy.
คือมันอร่อย มาก
Waking up in this place all alone.
ดีมาก
Staying up night and day on the phone. 'Cause I can't help myself. I need me to be whole again.
จ้า
Thought you were the piece missing from love. You're not the one.
อร่อย
No, no. You're not the one. No, no, no. I'm moving on. Admitting we're done. That's what you got me thinking lately.
Lately,
อืม
Lately, I've been trying to fix the mess, get myself up out of bed, but I'm feeling empty.
อืม อืม
Maybe I need to try something else, get you out of my head. You can't save me. Waking up in this place all alone, staying up night and day on the phone.
อื ม คือมันดีอ่ะ
You're not the one, no, no. You're not the one, no, no, no.
อืม
I'm moving on, admitting we're done. That's what you got me thinking lately. It's been harder for me now.
อืม
It's been harder for me now. It's been harder for me now.
โอเคเนาะ
It's been harder for me now.
สำหรับ
But
ไม่ขอพูดอะไรมากคือเป็นอาหารที่เลิศรสมากๆเนาะสำหรับข้าวอีซี่โกที่เป็นข้าวหน้าไข่ตุ๋นแล้วข้าวหน้าไข่ข้นนะคะแล้วก็ไก่เทริยากินะคะเรียกว่าไก่อะไรไม่รู้อะแต่คือว่าอร่อยมากแล้วก็ไข่ตุ๋นอีซี่ซีพีแล้วก็สาหร่ายญี่ปุ่นอีซี่โกอันนี้แนะนำเลยไปที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขานะแล้วก็ในส่วนของอันเนี้ยก็จะมีเป็นขนมปังvictoria เนาะเนี่ยอันนี้คืออร่อยมาก อืม อืมซึ่งถุงก็จะมีแบรนด์เนาะแต่ว่าเขาไม่มีเบอร์ติดต่อไว้ให้เนาะโอเคสำหรับการรีวิวสินค้าในวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะแล้วก็พบกันใหม่ใน EP หน้าเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ